อาตัวพี่น้องเันถอกใช้เหือเกือบเต็มห้องเหือเลยจนหมดจักไล่สิเก็บพี่น้องมันซาเวลาเก็บป่าเนาะแต่เวลาไล่เอาป่านเนี่ยต right. so ัวข้าวเดียวแป๊บเดียวพี่น้องว่าขนาดใส่ม่องธรรมดาเหามม่องยังม่องเขาเดินม่องยังนี่ยม่องสามเส้นเครื่องพี่น้อง แกมาเลยไล่มองเราพี่น้องชุมเฮาบ้านไก่ดงชุมเฮานั่นโบก็เห็นปลาหลายบ้านเนี่ยเจือเขตดงแต่ว่าห่างจากลำเสมเฮียงประมาณสิบกิโลนในละชุมเฮาอยู่ช่วนหลายเฮาก็เลยอยู่ไก่ดงโบก็เห็นปลาหลายบ้านเนี่ย มะเหนก็ถือว่าเป็นบุญลายชัยเนี่ยพี่น่องได้มาพอปลาลายลำซีของไผ่ไม้ยมายมายพี่น่องนี่นะบานมเนาวคนในบ้านเหมาเมาไม่อยู่พี่พอถ้าเราเมาเมียคือบานมเนาวมะเล็นน้ำเล่าก็เลยได้ยินข่าวว่าป้าตัง้งขีคือไหลก็ลเลยมาสือเอาวะเมื่อผักมาตอนพี่น้องเอาอีกทีไปไ่ อานี่ปงก้รัต้งูแล้วจะขายแล้วสิปันพี่นอโอ้ปันพี่นอปันพี่นอมันเพิ่มต้องมาพสกัคอยจะเข้าปลาตัวใหญ่ครับนบ้านเนี่ยเป็ดสีวันาจะได้ตัวใหญ่ิันเศ้าขายเลยพี่น้องเลยันขายแต่ต้นน้อยๆมานี่อ้ได้เงินข้าาได้ไหมนี่ล้ว